ถ้าแฟนคุณกำลังงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นะ <laughs> ง้อยังไงก็ไม่ได้ผลสักทีนะ อาจจะง้อไม่ถูกทางก็ได้ อาจจะง้อไม่ถูกใจก็ได้นะคะ วันนี้มาแนะนำการง้อแฟนตามโหงวเฮ้งค่ะ ถ้าแฟนคุณเป็นสาวหรือเป็นหนุ่มนะอ่าแบบ เจ้าเนื้อหน้ากลมๆ แก้มซาลาเปาซาลาเปาความน่ารักโอ้โหจะต้องบอกเลยนะว่าคุณต้องใช้กลยุทธ์ในการง้อ ที่แบบต้องขั้นเทพนิดนึง เพราะว่าพวกนี้เขาขี้น้อยใจ อ่าแต่คนธาตุน้ำเนี่ยเขาเน้นความสัมพันธ์นะเออเพราะฉะนั้นเวลาง้อเนี่ยอย่าเดินหนีเด็ดขาดและแต่ห้ามทะเลาะ อ่าห้ามทะเลาะเลย คนธาตุน้ำไม่ชอบทะเลาะไม่ชอบไฟถ้าเขารู้สึกหงุดหงิดโมโหขึ้นมาคุณก็แค่เงียบไว้ก่อนแต่อย่าหนีไปไหนนะอยู่กับที่อยู่กับที่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยรอเขาใจเย็นๆเนี่ยใจเย็นลงแบบปุ๊บวิธีการง่ายๆ ไปกอดค่ะไปกอด ตัวเองอะไรเงี้ยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนิดนึงนะตัวเองเขาผิดไปแล้วตัวเองเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยง้อแบบคือต้องใช้ความสัมพันธ์อะใช้ความสัมพันธ์เลยอะกอดอะไรอย่างเงี้ย แต่หรือถ้าคุณเป็นสายเปย์หน่อยนะอยากจะเปย์ซะหน่อยนะคุณก็ไปเออเขาเรียกอะไรอะพาไปเที่ยวไปหาเพื่อนอ่าเต็งไปเที่ยวไหมไปหาเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนไหมนัดคนนั้นไปกินไหมไม่เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือให้แบบให้เขาได้ไปอยู่กับผู้คน ให้เขาได้ไปอยู่กับผู้คนนะคะแล้วก็ความสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้คืออาจจะเป็นเป็นเป็นปาร์ต้งปาร์ตี้เล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ง้ององอให้เขาคลายเครียดนิดหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับ แฟนธาตุน้ำถ้าคุณอยากจะง้อเขานะคะสำหรับการติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้เคล็ดลับนะคะเกี่ยวกับโหงวเฮ้งต่างๆค่ะสามารถนะคะที่จะกดติดตามนะคะกด subscribe ตรงนี้กดไลค์และอย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะคะยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้บุญมากเท่านั้นค่ะ